วันนี้เราก็จะมารีวิว แมปของคนสร้าง Nam piece นะครับ ซึ่งว่าเป็นแมปแนว intro ของตัวละครนะครับ ซึ่งว่ามันสวยมากๆเลยนะครับ แบบเนี้ย ไม่ว่ามันจะเป็นแบบนี้ครับ แต่เอฟเฟกต์โคตรสวยนะครับ เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู นี่ต้องจากริมุรุนะครับนี่ นี่ครับนี่ โคตรเท่นะครับ เป็นของจริงเลยอ่ะ นี่ครับ อันนี้ตัวอะไรไม่รู้มันใช้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวไปซีดเลยนะครับ เดี๋ยวผมเอาทุกตัวออกมาก่อน นี่ครับ ซีดประมาณนี้นะครับ นะครับ คือเท่มากเลยนะครับ โกโจก็จะเป็นการมาเขียนนะครับเดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวผมเอาอีกตัวมาก่อนนะครับ เนี่ยยูจิ นี่โกโจนะครับ กลางอาณาเขต พรมแดนไร้เขต ครับแบบเท่มากๆเลยนะครับ นี่ เหมือนของจริงเลย นะครับ คือผมจะพูดยังไงอะมันสวยเกินไปป่ะ เขาสร้างไงวะเนี่ย อันนี้ผมพูดจริงนะเขาสร้างไง แบบเท่จัด อันเมื่อกี้ซิดใช่ไหมไม่ไม่เมื่อกี้โกโจใช่ไหมอันนี้สุคุนะ นี่ ดูเทนไคสกูมามิส อารามของซ่อนมานะครับโคตร โคตรสวยโคตรแหลก วิสกิตดัมมี่ โคตรสวยโคตรแหลกบอกเลย สวยเกินต้านแล้วนะ คือ สวยโคตรๆเลย แถมแหลกด้วย โอ้โหแหลกเกิน แต่แบบพอใช้เสร็จก็ไม่ก็ไม่แหลกแล้ว นี่อันนี้คือดาบนะครับ เท่จ้า นี่ลูฟี่นะครับดู ล้มไปแล้วก็ตื่นตื่นตื่น เกียร์ห้าเลยครับเกียร์ห้า คือเท่จัด นี่คือซิดนะครับ ร่างสุดท้าย ไม่ไม่ไม่ใช่ร่างสุดท้าย แต่เป็นร่างที่เท่ที่สุด เดี๋ยวผมเปิดเพลงให้สักนิดนึงแล้วกัน
を砕き、天をうがつ。我が至高にして究極たる
ไซโควิน
無比の一撃を。
อ่า อ่า
ま、今回は本当に見るだけだけど。
เขาเอาเสียงจากอะไรมาโหลดแต่เอฟเฟกต์เขาทำเองนะครับ มีอันนี้ให้เล่นด้วย ไปเลยครับ บ๊ายบายเดี๋ยวผมปักหมุดแมปไว้ให้นะครับ